ตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นการใส่เอฟเฟกต์แสงแฟลชหรือที่เรียกว่า Strobe Effects ให้กับวิดีโอของเราในจังหวะที่ต้องการจะเน้น อย่างเช่นตัวอย่างคลิปนี้ผมจะเน้นในจังหวะที่บอร์ดลอยขึ้นตรงช่วงนี้ วิธีการทำนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆ Copy Footage นี้เพิ่มขึ้นมา แตะที่ตัว layer ก่อน แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกที่แถบเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนเส้น Playhead มาอยู่ตรงจุดที่เราจะเริ่มทำเอฟเฟกต์แสงแฟลช ก็คือช่วงนี้ที่สเก็ตบอร์ดกำลังจะลอยขึ้น ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ซูมไทม์ไลน์เข้าไปใกล้อีกหน่อยครับ จากนั้นก็จะตัดตรงจุดแรกนี้เลยครับ แตะที่รูปกรรไกร แล้วก็ตามด้วยการเลื่อนไปข้างหน้าสองเฟรม แล้วก็ตัด วิธีเลื่อนไปข้างหน้าทีละเฟรมให้เพื่อนๆ ใช้นิ้วหรือปากกาก็ได้ ปัดที่หน้าจอแสดงผล เลื่อนไปข้างหน้าก็ปัดไปทางซ้าย ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแบ่งเป็นไฟล์ละสองเฟรม จนถึงจุดสุดท้ายที่เราต้องการให้ตัวเอฟเฟกต์แสดงผล ตัดจนถึงจุดที่เราต้องการแล้วในขั้นตอนต่อมา ก็ให้เพื่อนๆทำการลบไฟล์ที่ตัดโดยลบสลับเป็นฟันปลา เริ่มจากไฟล์แรกแล้วก็สลับไปเรื่อยๆ แตะปุ่ม Multi Select นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะลบ ในกรณีที่เราต้องการลบไฟล์หลายๆไฟล์พร้อมกัน เวลาแตะเลือกก็สังเกตดูด้วยนะครับ มันจะมีกรอบสีขาวๆ ถ้าเลือกแล้วไม่ติดก็จิ้มอีกครั้ง เสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มถังขยะเพื่อลบไฟล์ที่เลือกครับ เนี่ยครับไฟล์ที่อยู่บน layer นี้ก็จะแหว่งๆแบบนี้ ลองเล่นดูครับ เพื่อนๆคงจะมีคำถามใช่ไหมครับตรงนี้ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ทีนี้ลองมาปิดการมองเห็นของ layer หลัก แตะที่รูปดวงตาหน้า layer หลักนี้นะครับ ให้ขึ้นสัญลักษณ์ขีดที่รูปดวงตาแบบนี้นะครับ คราวนี้ลองแตะเล่นดูอีกครั้ง รอบนี้จะเห็นผลจากการที่เราตัดและลบไฟล์ก็ง่ายๆแค่นี้เลย หลักการก็ง่ายๆเลยครับ คือเราลบไฟล์สลับกัน ไฟล์ที่เราลบก็จะเกิดพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างก็คือพื้นหลังของวิดีโอของเรา ก็คือสีดำ การกระพริบเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะห่างของไฟล์ที่เราลบนะครับ และความยาวของไฟล์ที่เรากำหนดที่แบ่งเป็นก้อนๆ ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีแรก คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีที่สอง ให้ไปที่เมนู Title ครับเพื่อสร้างข้อความ แล้วก็ลากลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ได้เลย เราจะทำต่อจากตัวอย่างแรกเลยนะครับ สมมติผมจะเริ่มจากตรงจุดนี้ เหมือนเดิมครับเลื่อนมาที่จุดสุดท้าย แล้วก็ตัดจากนั้นก็ลบส่วนหลังทิ้งไป เสร็จแล้วก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งที่ layer ข้อความนี้เลยนะครับ เราจะไม่ได้สร้างข้อความนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆลบตัวข้อความทิ้งไปได้เลย เสร็จแล้วมาแตะที่ปุ่มบวกตรงนี้ เลือกอันที่สองครับ เพื่อสร้าง shape shape สี่เหลี่ยมอันนี้ก็ปรับให้เต็มจอเลยนะครับ มาที่เมนู Scale ที่อยู่ด้านล่าง เราก็จะจำลองให้เป็นแสงแฟลชนะครับสำหรับสีขาวนี้ กลับออกมาที่หน้าไทม์ไลน์ ในขั้นตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมหลักการเดียวกันเลย คือหั่นไฟล์เป็นท่อนๆ ท่อนละสี่เฟรม แล้วก็ลบสลับเป็นฟันปลา ลองดูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าแตกต่างจากวิธีแรกอย่างไร วิธีแรกตอนกระพริบเนี่ยวิดีโอของเราจะกระพริบเป็นสีดำนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ส่วนวิธีที่สองนี้เราสร้างพื้นสีขาวที่จำลองแสงแฟลชขึ้นมา ลองดูครับ สังเกตทันไหมครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เทียบกันทั้งสองแบบ โอเค เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของทั้งสองวิธีแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ แต่ผมยังไม่แนะนำวิธีนี้ เพราะหลังจากที่ผมได้ลองทำดูเนี่ย มันเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ตอนแสดงผล หน้าจอแสดงผลมันเป็นสีดำครับ ไม่ขึ้นข้อมูลอะไรเลย ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆสามารถทำตามสองวิธีที่ได้สอนไปก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองดูวิธีที่ผมทำแล้วมันมีปัญหา ก็ลองดูต่อจากตรงนี้ได้เลยครับ เผื่อเพื่อนๆทำแล้วอาจจะไม่พบปัญหาแบบผมก็ได้ วิธีนี้ก็ไม่ต้อง Copy Layer ไม่ต้องสร้างแฟลชจำลอง คือทำที่ตัว layer หลักได้เลยแบบนี้ ด้วยวิธีการเดียวกันเลยครับ ปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงท้าย ในช่วงที่แตะเล่นเพื่อ preview ดู อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราแตะเลือก Multi Select เนี่ย เราจะไม่สามารถเลือกไฟล์สลับกันเป็นฟันปลาเพื่อลบได้นะครับ มันจะบังคับให้เราต้องเลือกไฟล์ติดกัน ไม่สามารถเว้นได้ เหมือนที่ผมกำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับ พอเราจะข้าม มันจะเลือกไฟล์ที่ติดกันให้อัตโนมัติเลย ก็ต้องใช้วิธีลบออกทีละไฟล์ทีละไฟล์แบบนี้ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการทำ Strobe Effects หรือ Effect แสงแฟลชให้กับวิดีโอของเรา ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ส่วนในคลิปหน้าผมจะนำเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาสอนเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ